พี่ก้อยไปเกาหลีเหรอคนนี้เหรอ
เออ เอามาไปนะ
จ้ะ
เอาวันนี้ตีมมาคืองานแต่งเลยนะนั่งกงนั่งเกี๊ยวมาอะไรเงี้ย
งานแต่ง
นั่งเกี๊ยว
แต่งงานกับผีไง
เกี้ยวเออนั่งเกี้ยว
นั่งเกี๊ยวมาไส้อะไรคะเนี่ย อ๋อ
นั่งเกี้ยวมา
ฮะ
ซองแดงแต่งผีก็เลยต้องมาตีมงานแต่ง่
อา
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ซองแดงแต่งหญิง
อ่าแต่แต่ง
อ่า อันนั้นอยู่ในเน็ต
เออทำไมจัดเต็มขนาดนั้นก็เออเหมือนมันทีมงานแต่งจริงๆแบบมางานแต่งกันจริงๆอะไรเงี้ย
ผมผมว่ามันเป็นธีมของหนังเลยเนาะซองแดงแต่งผีแล้วมันก็มีกิมมิคเรื่องของ อ่าการแต่งงานในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าเขาพยายามจะทำให้มันให้มันไปกับหนังแหละแล้วก็แบบมีเรื่อง
ทำไมเธอจะแต่งงานแล้วเหรอ
ฮะ ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นสนใจแต่เรื่องการทำงานและการศึกษาเท่านั้นแหละ
อ๋อ
แต่แต่วันนี้ญาติผู้ใหญ่มาครบเลยนะคะ
เออ
หล่อแบบแต่งตัวพร้อม
อ่ะตอบเลย อ่ะตอบเลย
เจอกันตลอดนะเจอกันตลอดตอนคอนเสิร์ตก็เพิ่งเจอตอนไหนก็เจอกันตลอดนะ ญาติผู้ใหญ่พีพีญาติผู้ใหญ่ผมก็ ซีกันเจอกันบ่อยๆครับผม
ครับผม
ค่ะก็มา support เนาะ
มา support
ใช่ครับ
การทำงานเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้เราสองคนกับ
โหเรื่องนี้ต้องให้บิวกินเลยเพราะบิวกินเขาน่าจะเหนื่อยกว่าพี่เยอะครับผมเขาต้องมีแบบ scene แบบว่า
โอ้
บู๊ต่างๆเปลี่ยนหลาย look มากเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นผีครับพี่ลอยๆนั่งๆอย่างเดียว
<laughs> ผมผมว่าอย่างอย่างที่บอกไปตะกี้แหละผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่ที่มันดูมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันมีทั้งความแอคชั่นมันมีอ่าซีนดราม่ามีความเป็นผีมันมีความเป็น comedy แล้วหมายถึงว่า ในในเส้นเรื่องที่เราดูอ่ะมันจะพาเราไปเจอกับอะไรหลายๆอย่างที่ที่บางคนถ้าได้ดู original แล้วมันอาจจะพอเห็น การเดินทางของเรื่องนี้มาหนึ่งแล้วแต่สำหรับในเวอร์ชันนี้ผมว่ามันมีอะไรที่มัน บวกมีอะไรที่มัน twist มีอะไรที่มันแบบถูกปรับเข้ากับบริบทที่ที่ผมว่ามันมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์อีกเยอะมากที่อยู่ในหนังที่อยากให้ทุกคนเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยทั้งตัวผมเองพีพีแล้วก็นักแสดง
นักแสดงท่านอื่นด้วย
ใช่ที่ที่ที่เราได้เห็นวันนี้แล้วเราอาจจะไปเห็นครั้งแรกในหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ก่อนก่อนเริ่มคอนเสิร์ตเลยไหมคะ
อ่ะได้ค่ะอ่ะ
อ่ะต่อเนื่องจากคอนเสิร์ตก็พี่กิ้นไม่ให้กำลังใจพีพีก็มีช็อตแบบซึ้งใจหลายคนแบบแชร์
ครับ
moment นั้นเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
หนูไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยพี่ นี่คือครั้งแรกของปี
อ่า
ก็ผมว่าผมว่าเขาเป็นคนเก่งนะผมว่าเขาเป็นคนเก่งเรื่องการอ่า พลิกภาษาการพูดอะไรอย่างเงี้ยการวิธี <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ วาทศิลป์ดีอ่ะวาทศิลป์ดีเราเล่นเราเล่นผมว่าผมว่า ใครที่ตามติดตามเขามาตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะเห็นถึงพัฒนาการหรือความตั้งใจของเขากับกับงานนี้จริงๆแหละหมายถึงว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นเขาแบบ ติดตลกติดอะไรอย่างเงี้ยชอบพูดจาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าในในการทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยผมว่าผมแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ไปดูก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจแบบ เกินร้อยของเขาอะผมว่ามันมันมันมากกว่าที่เขามีอีกเขาเขาพยายามจะพัฒนาตัวเองเขาพยายามจะทำอะไรที่ที่มันพิเศษเพื่อ คนที่มาดูคอนเสิร์ตของจริงเพื่องานของจริงอะไรเงี้ยผมว่าใครเห็นก็ก็ภูมิใจแล้วก็แล้วก็แอบ ยิ้มไปด้วยเป็นธรรมดานะเห็นเขาแบบตั้งใจทำงานอะไรอย่างเงี้ยนานๆจะเห็นสักทีหนึ่ง
เคยคิดไหมเออเคยคิดไหมว่าเขาจะได้มาสุดถึงขั้นเบอร์นี้เลยอ่ะ
เนาะ ผมคิดนะผมคิดตลอดผมว่าผมคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนว่าวันไหนที่เขาปลดล็อกตัวเองวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะวันไหนที่เขาแบบตั้งใจอ่ะผมว่าเขาทำได้อยู่แล้ว
ตั้งใจอะตั้งใจทุกงานแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสายตาหรือเปล่า
อ่า
มีไหมมีไหมไม่อยู่ในสายตามีไหม
มีไม่มีครับอยู่ในสายตาตลอด
<laughs> มีหรือไม่มี
ไม่มีเห็นตลอด
เออ
ว่าตั้งใจงานนี้
เออ
พี่พี่เราลูกหายเหนื่อยไหม
เออ
จบงานละ
ก็ ก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจจริงๆครับสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่บิวกินก็ตั้งใจกลับมาให้สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับผมเขาก็ไปเคลียร์ตารางเรียนอันแสนวุ่นของเขาหลังจากที่เขากลับจากการไปเที่ยวจำนวนมากมาย
ไปเรียนไปเรียน
ออกไปเรียนไปเรียนอย่าเข้าใจผิด
ไปเรียน ไปเรียน
ครับผม
แหมหายเหนื่อยตะกี้ยังบ่นเหนื่อยอยู่เลยในห้อง
ก็ ลุยงานเนี่ยก็ที่ซ้อมๆมาทั้งหมดก็ทบงานมาตรงนี้เออ
อ่าแซวแซว
หลายคนชมว่าพีสร้างมาตรฐานใหม่ในการทำคอนเสิร์ตในเมืองไทย
ก็ต้องยกเครดิตให้พี่เบลมากกว่าครับผมเรื่อง production ต่างๆ หรือว่าเรื่อง stage เนี่ยก็ต้องให้ทีม production เลยครับผมแล้วก็อย่างตัวโชว์เนี่ยพี่ก็จะมีโชว์หลายๆ detail ต่างๆ ก็จะมีความเป็นตัวพี่อยู่ในนั้นด้วยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆให้ผลตอบรับดีมากครับแล้วก็คนให้ความสนใจกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะมากๆครับ
แต่มีคนบอกว่าหลายๆโชว์พีเป็นคนคิดเองเลย
ก็มีก็อย่างลอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิด
เออ
ก็ให้โจทย์เพราะว่าอยากเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้ลอยจริง
<laughs> เป็นไงบ้างตอนขึ้นไปลอยรถตีลังกาสามรอบสี่รอบห้ารอบบนอากาศขนาด
ก็ก็เสียวๆอยู่บ้างครับแต่ว่าเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างงี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเราเหมือนเราไปเล่นเครื่องเล่นรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเวียนหัวไหมคะแบบมันมันมันแบบว่าสามร้อยหกสิบสามอยู่
ก็ก็มีเกือบอ้วกบ้างหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ก็เต็ม
แต่นี่ นี่คือความประทับใจของแฟนๆนะเพราะพูดถึงจริง
จริง
ก็ตั้งใจตั้งใจอยากให้ทุกคนที่มาได้ได้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ความประทับใจกลับไปเนี่ยแหละ
แต่หลายคนก็ว้าวในเกมมากเขาบอกว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่พีพีทำได้เอานายบายนายมาเป็นเกย์
นายบายนายเป็นแบบพี่ๆเพื่อนๆครับผมก็ได้นายบายนายกลับมาเป็น guest ครั้งนี้คือเราก็เรารู้จักเขามาตั้งแต่ที่เราอยู่นาดาวด้วยกันแล้วเนาะเขาเป็นพี่ชายเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งนี้มีคอนเสิร์ตก็ตั้งใจว่าแบบอุ้ยเป็นใครดีที่อยากให้จะให้แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่า ก็ยัง relate ถึงความสัมพันธ์ของพี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไล่นายไปนายมาก็เป็นเป็น choice ที่ดีมากแล้วก็ทุกคนเต็มที่มากคือพี่ซ้อมระหว่างที่พี่ซ้อมเนี่ยทุกคนก็มาซ้อมแยกบางคนซ้อมเจาะแยกบางคนมาซ้อมเองคือเหมือนทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆก็ดีใจมากๆครับ
เขาบอกว่าพีพีเป็นศูนย์รวมใจของชาติ
รวมใจของชาติได้เหรอ แย่ละ
แย่นะ
แย่ละ พี่ต้องลงเลยอ๋อไม่ได้
<laughs> พูดดีๆพูดดี
แม่เขาเขาเออเขาให้ ความรู้สึกเราความรู้สึกของทุกคนเห็นว่าพีเป็นเออจุดศูนย์รวมของคนไทย
ก็ดีใจดีใจที่เขาเหมือนเอ็นดูเรามากกว่าครับผมในฐานะน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนหนูอยู่นาดาวมันก็จะมีแบบมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งพี่
เออเออยังไงยังไง
เขาชอบแกล้งหนู
เออ
หนูก็แบบต้องไปหาพี่ชายที่แสนดีไงแล้วแบบ คือแกล้งหนูไม่หยุดไม่หย่อนอะ
ๆอืม
แล้วถึงทุกวันนี้เขายังแกล้งหนูอยู่เลยอะ
พี่เจอะนะเขาแกล้งเธอเลยเหรอ
เออ ฮะ เนี่ยแล้วแบบ การที่เขามาคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
<laughs>
แต่แต่ feel กับพี่ทอยบนเวทีก็
อุ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
กันนะ
ก็ตอนที่ซ้อมกันอะไรเงี้ยก็จะมีเล่นกับพี่ทอยบ้างพี่ทอยเขาจะเป็นสไตล์ของพี่ทอยอยู่แล้วพอพอมาบนเวทีกับวัน run through จริงๆอะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่ทอยเขาก็มีมุมนี้เหมือนกันนี่มุมที่แบบว่าเหมือนน่ารักน่ารักแล้วก็พอเราได้แบบได้เริ่มเล่นกันด้วยแบบได้ด้วยสนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาเขาก็น่ารักดีดีดีครับ
สองสองรอบนี้น้ำตาไหลเต็มนองเวทีทั้งสองรอบเลยนะพี่เป็นไงความรู้สึกมันตื้นตันมากน้อยขนาดไหน
ก็ตื้นตันครับดีใจดีใจที่เหมือนทุกๆคนที่เรามองว่าเป็นคนพิเศษสำหรับเราที่มาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ก็ทุกๆคนเต็มที่กับมันมากๆแล้วก็พอได้เห็นแฟนๆจริงๆเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนความตั้งใจของเรามันมัน มันเห็นผลแล้วมั้งครับเห็นแฟนๆมีความสุขเห็นแฟนๆยิ้มไปด้วยเห็นแฟนๆร้องเพลงตามไปด้วยทุกๆครั้งที่แบบออกไปแล้วเห็นเขามีความสุขอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ตั้งใจมามันไม่สูญเปล่า
บิวกิ้นภูมิใจในตัวพีพีไหมคะ
อ่า
สุดๆครับผม ที่สุดเสมอมาครับ
อ่า
อ่ะฝาก
อ่ะฝาก
ฝากฝากเพลงด้วยซิงเกิลสัมภเวสีก็มียังไง
ฝากขอบคุณด้วยอ่ะ
ได้
อ่
คะ
ครับผม
า
ก็เดี๋ยวฝากเพลงให้เดี๋ยวฝากหนัง
อาฝากเพลงตื่นจะฝากเพลงตื่นด้วย
อ่า
อ่ะก็เพลงนะครับในเอ่อเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมก็จะมีทั้งหมดห้าเพลงนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยปล่อยออกมาตอนนี้มีเพลงตื่นนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ฟังใน teaser แล้วก็เพลงที่สองคือสัมภเวสีเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเลยครับผมก็สามารถไปฟังกันได้เป็นเพลงคู่บิวกิ้นกับพีพี
ครับผมแล้วก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะครับผมซองแดงแต่งผีนะครับเป็นภาพยนตร์แรก ของเราสองคนที่เล่นด้วยกันนะครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกมากมายครับข้างแล้วก็ทีมงานคุณภาพอีกมากมายครับหวังว่าทุกคนจะได้ ความสนุกได้ความตลกแล้วก็ได้อีกหลายๆอารมณ์หลายความรู้สึกที่มาดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้กลับบ้านไปนะครับ
วันที่
วันที่ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับก็อย่าลืมมาเข้าโรงหนังดูหนังกันนะจ๊ะ
อ่า
นะจ๊ะ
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 พี่พีบิวกิ้นต้องนี้นะหนึ่ง
อย่าลืมนะจ๊ะ
อ่าถ่ายรูปลูก
สองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะอ่ะกล้องนี้ก่อนนะ
ในไทยไทยน้องถ่าย
พี่พี่พี่กินขึ้นสักหนึ่งบันไดก็ได้
จ๊ะหนึ่งสอง
อ่าสักหนึ่ง
ค่ะ
ยากแล้วล่ะเอาขึ้นไปข้าง
บันได
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะพี่พีไปกินอันหนึ่งสองสามหนึ่ง
บน
เดี๋ยวขอเซลฟี่กับพี่ๆทุกคนด้วยเด้อ
สองสามขอบคุณค่ะ แล้วก็นี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องลายเสือต่อเลยจ้ะลูก
บิวกิ้นพีพี
กองลายเสือเลย
อันนี้ต่อใช่ไหมคะ
เอาจะเปลี่ยนมาทางนี้ด้วยลูก
บิวกิ้น
อ่ะฝั่งนี้ก่อนทางนี้ก่อนไล่ไล่มาเลยไล่ไปเลยไล่ไปเลยไล่ไปไล่ไปเลย
ทางนี้
อืม เห็นสิ
อ่าได้ได้
พี่พีขอพี่เจี๊ยบ
อ่าไล่มาเลยค่ะโอ้โหพี่เจี๊ยบ นี้
โอ้โหไม่เหนื่อยเลยครับหายแล้วครับ
เออแต่กินหายใช่ไหม
บิวกิ้นพีพีครับกล้องนี้ได้ลูกหนึ่งสองสามโอเคปังมากขอบคุณค่ะ
เติมได้ไหม เติมได้ไหม โอเคได้นะอ่ะมองด้านบนด้วยลูกอ่าโอเค
อ่าตรง ฝั่งกลางครับ
อ่ะไล่ต่อไปเลยค่ะลูกตรงกลางค่ะ
เป็นผู้ใหญ่เด็กไม่รดน้ำชาให้ก็ต้องเด็ก เขารดน้ำชาให้หรือยัง ยัง รดน้ำชาให้พี่หนุ่มยัง
เนี่ยมันเล่นมันเล่นจนแบบว่าไปกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทีนึงจะต้มหน่อยต้มหน่อยหนึ่งสองสามต้มต้มหนึ่งสองสาม
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้หน่อยได้ไหม
ต้ม
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ หัวใจได้ปะ
โอเคนะคะ
โอเค ขอกล้องนี้นะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ